แล้วก็ต่อมานะฮะ เป็นทางฝั่งของคุณหมีซิมนะครับ 40 บาท บอกว่าผมไปเล่น G-Gen มาทำไมชื่อ unit บางตัวมันโดนเปลี่ยนครับ
เมื่อกี้มีพิมพ์ตอบไปหน่อยนึงแล้วครับว่า มันมีบางตัวที่เข้าอเมริกาแล้วเขากลัวเรื่องเซ็นเซอร์ครับก็เลยแก้
เช่น God Gundam กลายเป็น Burning Gundam อย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้น่าจะทุกคนน่าจะพอทราบมั้งว่า กันเวลาคุณพิมพ์คำว่า Burning Gundam คุณจะเจออยู่ 2 ตัว คือตัวที่มาจาก
Try Burning Build Fire Try
Build Try แล้วก็ God Gundam เพราะว่า God Gundam ตอนนั้นเขาแบบ
ใช่
คือ technically อันนี้เป็นเรื่องนอกเรื่องละกัน เป็นถือว่าเป็นประเด็นจากตรงนี้คือ คิดว่าเป็นประเด็นสั้นๆอเมริกาจริงๆแล้วก็ยังเป็นรัฐศาสนาอยู่นะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อย get อาจจะรู้สึกว่า
อืม
อืม
แบบ เฮ้ยเขามีอิสระมากเลยนะครับพี่เป็นแบบ land of freedom จริงๆแล้ว land of freedom ก็ถูกแต่ว่าเขาเป็นรัฐศาสนาที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควร เรื่องของพวก อะไรที่ดูเป็นทางพระทางเจ้าอ่ะเขาค่อนข้างที่จะอาจจะมีอคติกันไม่เล็กน้อยอ่ะอาจจะมีมากๆด้วยซ้ำอ่ะเช่นบอก
เซนซิทิฟ มากนะ
sensitive ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ เช่นบอกว่าคุณเล่นกับพระเล่นกับเจ้าอ่ะ แล้วคุณมีเป็น เรื่องของอย่าง God Gundam เขาก็กลัวเขาก็เลยเปลี่ยนจาก God มาเป็นBurning Gundam
Burning อืม
แล้วก็บางอันเขาก็อาจจะกลัวๆประมาณนี้ Devil ทำไมถึงเป็น Dark ก็เขา มันดูเป็นศาสนา ส่วน Nether เปลี่ยนเป็น Hurricane ผมเดาว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าในเมื่อกูจะเปลี่ยนขนาดนี้แล้ว บอกไอ้นี้ชื่อ Nether Nether มันจริงๆแล้ว Nether ก็แปลว่านรกได้เหมือนกันอะ
อืม
อ๋อเออว่ะมันมี Nether
อ๋อ
มันมี Nether แบบนั้นด้วยนี่ว่ะแต่จริงๆที่จำได้มันจะมีพวกแบบ หุ่นจากชาติอื่นที่มันดูเป็น stereotype ในมุมคนญี่ปุ่นน่ะแล้วตั้งชื่อตามนั้นน่ะโดนเปลี่ยนเกือบหมดแล้ว
อืมอืม อืม
ใช่
อย่างอะไรนะอีเม็กซิโกเม็กซิโกกันดั้ม
ใช่ แล้วก็ดังนั้นน่ะ พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยต้องเปลี่ยน แล้วถามว่าแบบโอ้พี่มัน sensitive ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงๆแล้วก็อย่างการ์ด อันนี้ผมจะยกการ์ด Magic ละกันแบบไอ้ <tsk> Unholy Strange
อือหือ
Unholy มันเคยมีมันมีการ์ดอยู่สองใบ Unholy Strange ถ้าเป็น art เก่า art เก่า art โตเวอร์ชันเก่าอ่ะจะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือมี คือแบบทางซ้ายเป็นใบที่อาจจะเห็นกันอยู่บ่อย แต่ว่าถ้าเกิดแบบทางขวาเนี่ยก็คือ ตอนนั้นมันมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนกับดาวห้าแฉกอ่ะ
อาไอ้บูชาซาตานเปล่านะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหแล้วอันนี้ตัวเก่าด้วยใช่ไหมคุณ
ใช่
เข้าใจได้
ดังนั้นอ่ะเขาก็เลยต้องมีจริงๆแล้วมันเป็นค่อนข้างจะเป็นรัฐศาสนา พอสมควร
อืม
เรื่องอะไรที่มันบอกว่าเป็น ซาตานพวกอะไรที่เป็น devil demon บางทีก็คือมักอาจจะโดนเซ็นเซอร์แบบไม่รู้ตัว คืออาจจะแบบภาครัฐอาจจะแบบ ผมว่าคือมี concern มา ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีอำนาจ enforce บังคับอะไรขนาดนั้น แต่ก็อาจจะมีเรื่องได้ บางคนก็จะใช้วิธีว่างั้น
ก็ ความร่วมมือ
ผมไม่ยุ่งแล้วกัน ก็คือหนีออกมาก่อน
อืม
ดังนั้น
คือเดี๋ยวมันมีอันนึงที่ผมว่าเสริมได้นิดนึงก็คือมันจะมีช่วงยุคสมัยด้วยคุณอย่างที่ดีถอยไปสักประมาณ80ปลาย90ต้นน่ะมันเป็นยุคที่ถ้าเหมือนบ้านเราที่บอกว่าเคยมียุคหลุมดำใช่ป่ะครับ
อืม
ในอเมริกาก็จะมียุคที่ใช้คำว่าประชาชนกลัวลัทธิซาตานว่าจะล้างสมองเด็ก
อืม
เออมันมียุคนั้นอยู่แล้วก็ไอ้ Dungeons and Dragons กับ Magic the Gathering อะเป็นเหยื่อ
อืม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 
อ่า
อันนี้ในเชิงประวัติศาสตร์ได้ว่าเป็นที่ใช้คำว่าเป็นเหยื่อคือเพราะว่ามันจะมีคน controversy คนโทษ conservative หัวเก่าเขายกมาว่าเนี่ยเห็นไหมว่าเด็กเราไปเล่นสิ่งเหล่านี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมีสัญลักษณ์บูชานู่นนั่นนี่
อืม
มันก็เลยจะมีในเนี่ยมันก็อย่างภาวะการนี้ก็เลยเกิดที่ว่าอ่ะลดปัญหาลดแรงปะทะเออใช้คำนี้แล้วกัน
คือจำได้ถ้าเกิดตอนนั้นเขาใช้คำว่าอะไรนะ Satan Panic ป่ะ
น่าจะ Satan Panic มั้ง
Satan Panic คือจะเป็นประมาณแบบเหมือน ผมไม่แน่ใจผมจำได้ว่าประมาณแบบว่า USA ช่วงประมาณอย่างที่ทางคุณอัพว่ามา มันคือช่วงที่แบบว่าอยู่ดีๆศีลธรรมก็พุ่งขึ้นปรี๊ดขึ้นมาเลยอะประมาณแบบว่าเป็นเหมือนกับนัก ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มต้นที่พวกหมอหรือพวกศาสนา หรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็แบบว่าเหมือนพยายามจะบอกว่าฉันดีกว่าพวกเธอ ด้วยการชี้อีกฝั่งหนึ่งว่าฝั่งเขาพยายามจะหาแพะในสังคมประมาณเนี้ย แล้วมันเลยกลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็เลยบอกว่าเนี่ยเด็กๆตอนนี้แม่งตกต่ำลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเนี้ยไปหันไปนั่นไงหันไปบูชาซาตานไงบูชาซาตานยังไงเหรอนี่ไงดูเกมไอ้พวกนี้ที่มันเล่นกันสิเนี่ยมันมีแบบสัญลักษณ์ของซาตานอยู่ในนั้นนะ
ครับ
มันก็เลยเป็นประเด็นดังนั้นน่ะมันก็เลยเป็นช่วงเหมือนกับยุคหลุมดำถ้าเกิดอย่างที่คุณอัพว่ามันก็คือจะเป็นเหมือนยุคหลุมดำของอเมริกาแล้วก็มันกลายเป็นว่าบางทีณจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าแบบอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Michelle Remember อันนี้ผมจำได้ไปเคยไปนั่งดูพวกนั้นอยู่พวกสารคดีอยู่เหมือนกันคือจะประมาณเหมือน เหมือนประมาณว่าแบบเป็นการสัมภาษณ์เด็ก อ้าวไม่ใช่เหมือนประมาณเป็นรายการแบบ รายการประเภทแบบ สะกดจิตอะไรประมาณเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าเป็นการสะกดจิตในรายการหรือเป็นสะกดจิตผ่านทางคุณหมอแล้วก็
เหี้ย
เหมือนกับ สะกดจิต เด็กผู้หญิงไม่ใช่ผู้เด็กผู้หญิงละ คนอยู่คนหนึ่งแล้วเมื่อเขาโตสัมภาษณ์ไอเหมือนกับสะกดจิตตอนโตนะว่าคุณจำอะไรตอนเด็กได้บ้างแล้วเหมือนเขาละเมอพบว่าแบบว่าเหมือนไปเข้าโบสถ์มาแล้วมันกลายเป็นแล้วสุดท้ายจบที่ว่าไอ้โบสถ์เนี้ยแม่งเป็นโบสถ์ซาตาน แล้วหลังจากนั้น แม่ง
What the fuck
ใช่แล้วมันกลายเป็นว่าตอนนั้นแม่งก็เลยเกิดปรากฏการณ์แบบ กลัวซาตานแล้วก็เหมือนเนี่ยดูสิเด็กของพวกเราอ่ะแม่งระยำตำบอนแบบนี้เพราะว่า ลัทธิซาตานยังไงไอ้พวกเนี้ยทำไมมันถึงชอบไปฟัง ไปฟังเพลง พวกเฮฟวี่ เมทัลเพราะว่าอะไรรู้
Heavy Metal โอ้โฮ
ใช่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 
ไหมเพราะว่ามันอ่ะกำลังนับถือซาตานอยู่ยังไงล่ะ
อืมแล้ววง Heavy Metal เขาชอบตั้งชื่อแบบ edgy edgy อ่ะ Black Sabbath
เออ
โอ้ เหี้ย Black Sabbath <laughs>
นึกออกใช่ไหม
AC/DC
<laughs>
ใช่
ชื่อแบบ edgy จัดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมนั่นแหละนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่า เออคือแบบ อย่างโปเกมอนคือมันกลายเป็นว่าเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคนั้น แล้วคุณลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพราะผมจำได้ว่ามันจะเป็นคดีเนี้ยที่ทำให้เกิดแบบเป็น Satan Panic กันทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็มันเหมือนทำให้เกมในยุคนั้นแล้วก็สื่อบันเทิงจากยุคนั้นมาเป็นอีก10 ปีอ่ะมันคือแบบมันก็จะเกิดช่วงที่ว่าบางอย่าง ทำอะไรไม่ได้ละเช่นแบบว่าเราใช้คำว่า God ตรงๆก็ไม่ได้ ใช้คำว่าเล่นเกี่ยวข้องกับศาสนาก็ไม่ได้ซาตานก็ไม่ได้เชียหาเหียวอะไรก็ไม่ได้
อืม หรือถ้าได้ก็จะเป็นอันนี้ถ้าเทียบเป็น segment เกมใช่ป่ะ
อืม
อ่ะเกมสไตล์แบบชิน ของ Atlus ทุกอันเนี่ย
อา Shin
ชินเมกามิ Persona ที่อเมริกาเรท
Persona
M
อืม
เรท M คือเรทผู้ใหญ่
อืม
เพราะว่าreference โดนอ้างอิงอย่างน้อยที่สุดคืออ้างอิงชื่อมันเยอะ
อืม
อืมแต่ว่าตัวเนื้อหาบางทีมันไม่ได้อ้างอิง แต่ก็มี reference นะครับก็ต้องจัดเรทผู้ใหญ่
อืม
อย่างเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งมันแบบ แล้วในวงในยุคนั้นมันก็จะทำตัว edgy edgy หน่อยใช่ปะล่ะ แล้วบางทีก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่า
ใช่ใช่
กูไม่รู้จักกูเป็นพ่อแม่กูไม่รู้จักไอ้พวกนี้มาก่อน แต่ว่าหน้าตาพวกมันดูแล้วดูยังไงก็รู้สึกได้ว่าแม่งไม่ใช่คนดีแน่ๆดังนั้นพวกมันเป็นอะไรคำอธิบายที่ง่ายที่สุดที่บอกว่าลูกของฉันกลายมาเป็นคนที่ ลูกของฉัน ลูกของฉันน่ารัก ลูกฉันเป็นคนดีแต่ทุกวันนี้ที่ลูกฉันเป็นคนที่ไม่ดีเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าลูกฉันติดเพื่อน ลูกฉันไปฟังเพลง ของไอ้พวกบูชาซาตานยังไงล่ะดูได้พวกนี้สิดูยังไงพวกแม่งก็ไม่ใช่คนดีแน่ๆใครมันจะไปเขียนตาแบบนั้นล่ะฮะ
ไม่มีอะไรจะเถียงเลย เพราะเข้าใจได้ว่าตอนนั้นมันมีอะไรอย่างนั้นจริงๆ
เออ
เออ
คือโทษคืออีเด็ก90จะมองวงนี้จะมองอีกแบบแต่ให้ช่วยนึกพ่อแม่ตรงนั้นนิดนึง
เออ มิสเตอร์ซาตานเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคุณ
เฮอร์คิวลิสคุณ
เฮอร์คิวลิสใช่ไหมเป็นมิสเตอร์เฮอร์คิวลิสเนี้ยเหรอ
เออ มิสเตอร์เฮอร์คิวลิสก็ต้องเลี่ยงเอา
อ๋ออ่าอ่า get get
โดน โดนทุกคนโดนทุกคน
อ่าอ่าอันนี้ก็คืออยู่ในวงนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม หมายถึงวงที่ว่าเรากำลังพูดถึงข้อห้ามที่จะไม่พูด
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ใช่ครับคือเป็นข้
ถึงก็อดซาตานอะไรตรง
อหลีกเลี่ยงข้อหลีกเลี่ยงแล้วจริงๆแล้วบอกมันก็คือ ตลาดใหญ่มันคืออเมริกาแต่มันก็เลี่ยงหลายประเทศแหละ
ๆอ่าโอเค
เออ รวมถึงเมื่อกี้ที่มีแชทถามว่าเออการ์ดยูกิก็โดนอ๋ออันนั้นเขาหลบคืออันนั้นเขาไม่ได้หลบแค่อเมริกาอย่างเดียวแต่อเมริกาเป็นตลาดใหญ่ก็เลยหลบ
อืม
ใช่โอ้ยูกินี่ประเด็นใหญ่เลย
อืม ยาวยาว
ยาวๆแต่
เออถ้าเข้ายูกิคือยาว
ยาว
ถ้าเกิด technically อย่างที่บอกไปอะ อเมริกายังเป็นรัฐศาสนาอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขา
อืม
ดูมันน่าจะห่างไกลไปจากตรงนั้นแล้วก็ตามแต่ว่าในเมื่อสุดท้ายเขายังเป็นรัฐศาสนาอยู่เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วมันเลยกลายเป็นว่า <coughs> ทำไมเขาถึง บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันดูเรื่องแปลกๆแต่มัน ทำไมกฎบังคับมันใช้กันแบบนี้วะมันก็ <laughs> มันมาจากอะไรแปลกๆแบบนั้นแหละ
ก็แบบนั้นแหละครับ <chuckles>
มันเหมือนว่าทำไมอยู่ดีๆบ้านเราการ์ตูนอยู่ช่วงหนึ่งก็หายไปเราก็จะต้องไปอธิบายเขาว่าอ๋อมันมีสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำนะแล้วถ้าเกิดไอ้สื่อของอเมริกาทำไมมันดูแปลกๆไปก็จะบอกว่าอ๋อมันเคยมี
อ่าฮะ
Satan Panic นะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เออ อ่ะแต่โอเคแหละแล้วก็ไปที่ ตัวประชาต่อไปบอกว่าคุณ